Should've known better, you're lying. Unshattered, the picture I was trying to see myself in.
เอาล่ะขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่มาดูคลิปผมในวันนี้นะก็ หลักๆนี่คือเล่นเกมอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่หลักๆผมก็อยากจะถามคนดูนิดๆหน่อยๆเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของช่องเราครับว่าจะเป็นไปยังไงครับคือ ที่หลังๆไม่ค่อยเอาลงคลิปไม่ได้มาจากความขี้เกียจเป็นอย่างเดียวครับหลักๆก็คือผมหมดไอเดียในการทำคลิปเกมอะไรพวกนี้ครับคือส่วนใหญ่มาจากความขี้เกียจล้วนๆเลยไม่มีอะไร Arena Breakout มันมีอะไรอย่างผมทำมากนะซึ่งตอนนี้ผมมีแผนที่แบบถ้าผมกลับไปทำ Breakout ผมก็คงทำแบบแนวขายห้องล็อกในโรงแรมอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็น่าจะพอมีอะไรมีคอนเทนต์อะไรให้ทำมั่งอะแต่ว่า อยากลองลงเกมอื่นบ้างอะคือ ตั้งแต่พอ Delta Force เปิดผมก็ลงเกมนั้นไปยอดวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่อนข้างแย่ไปด้วยซ้ำอะ ก็เลยแบบ จะเอาไงต่อเดียลง Breakout ผมก็เบื่อแล้วลงช่องนี้ลง Breakout มาหลายรอบแล้วอยากลงเกมอื่นมั่งอะ รอบนี้ก็เลยเลือกลง PUBG แม่งเลยไหนๆลง Delta Force คนอาจจะไม่ค่อยดู YouTube อาจจะไม่ค่อย feed เท่าไหร่นะ แล้วก็ถ้าเกิดเสียงเกมหรือว่าเสียงไมค์ที่ผมพูดเนี่ยมันแปลกๆก็ขอกราบขออภัยเป็นหน้าที่เดียวด้วยครับพอดีผมลืมหูฟัง ปกติอะเวลาผมอัดคลิปนะผมจะมีหูฟังไร้สายเอาไว้เล่นเกมของตัวเองใช่ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ไม่มีมารยาท ไอ้นี่กูอธิบายคนดูเดี๋ยวชิบหายละ แมงหลายตัว จะอธิบายผู้ชมสักหน่อยแต่เดี๋ยวขอสู้นี้เสร็จก่อน รอก่อนเถอะถ้ากูปั๊มยาเสร็จเมื่อไหร่กูจะเล่นตูดมึงเมื่อนั้นเพื่อนมึงไม่รอดละ และเพื่อนกูก็ AFK ไป2ซึ่งไม่รู้แม่ง AFK แต่เริ่มเกมตั้งแต่เครื่องยังไม่ขึ้นเนี่ย กูจะบ้าตายกูจะเอาอะไรไปรอดเนี่ยถ้าเกิดเจอแบบลุมเข้าไปนะ โอเค ตัวเพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยว ไฟเสร็จก่อนค่อยพูดทีหลัง เฮ้ยนั่นไง ชิบหายแม็กซันชิบหายอูซี่เนี่ย25นัดไม่พอยิงเลย ไม่เผื่อกูว่าวเลย โอ้โหโถมเยอะสิ เฮ้ย มึงตายก่อนเพื่อนเลย จะเล่นเพื่อนมึงต่อ ไม่ต้องห่วงกูโดนทุกคนแน่ เปลี่ยนปืนก่อนโปรถ้าเกมนี้ผมถนัดผู้ซ้อมสันมากกว่าอูซี่นะเพราะว่ามันไม่ได้ยิงรัวหรือแม็กหมดเร็วอะไรพูดถึงเรื่องไมค์หูฟังใช่ไหมครับคือคลิปนี้ผมจะใช้ไมค์โทรศัพท์ในการพากย์หรือว่าเล่นอะไรนี่ครับเสียงอาจจะแปลกๆนะคุณภาพมันจะ drop กว่าปกตินะเพราะเกิดจากความเด๋อที่ผมอะลืมหูฟังไว้ที่ใต้โต๊ะของโรงเรียนนะ แต่ผมหวังแค่ว่าวันที่ผมจะไปคืนในไมค์หูฟังเนี่ยมันจะไม่หาย ไม่งั้นนี่คือแบบโอ้โหกูเซ็งเลยเฮียแล้วกูแบบอายแม่งไม่มันลืมมันทำของหายแบบไม่ใช่เรื่องอะ เรื่องไม่เป็นเรื่องเลยสักนิดเลย มึงตายตามเพื่อนมึงไปไอ้เวร แม่งล่อโมเกือบแตกทำให้กูเกือบตาย ผมจะลองหาแบบเปลี่ยนสไตล์การทำคลิปหรือการพากย์เกมอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เพื่อจะดูว่าตรงไหนมันลงตัวถ้าเกิดอันไหนมันเข้าท่าแล้วคนดูเขาชอบระบบ YouTube มันฟรีให้บ่อยๆเนี่ยผมเอาแบบสไตล์แบบนั้นไปเลย ระหว่างนี้ลองผิดลองถูกไปก่อน ผมติดตามแค่500มันยังได้ยาว เฮ้ยอ้องอะ เอาจริงผมอาจจะฝีมืออาจจะตกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่น PUBG มาเป็นเดือนอะ คือมี Breakout กับ Delta Force อะไรพวกนี้แล้วไงก็เลยแทบไม่ได้กลับไป PUBG แล้วก็พวกเนี้ย Battle Royale ผมอาจจะค่อนข้างจะเบื่อไปหน่อยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วพอเพื่อนชวนมันก็ทำให้ผมนึกถึงวันวานที่เคยเล่น PUBG นะ ก็เลยโหลดมาแล้วกัน พยายามจะแบบพากย์หรือ entertain อะไรคนดูให้ได้มากสุดเท่าที่เป็นไปได้นะตามความสามารถที่ผมมีอาจจะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะผมไม่ได้อาจจะไม่ได้เก่งแบบทันทีนะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็คุณผู้ชมที่คนไหนที่ติดตามผมมานานนะจะได้รู้ว่าหลังๆที่ผมทำคลิปอ่ะมันจะดูกระตุกอะไรมากกว่าปกติใช่ไหมก็นั่นแหละครับโทรศัพท์ที่ผมใช้มันเป็น Samsung Galaxy A51 นะมันก็ใช้งานมามากกว่า 2-3 ปีได้แล้วว่ามันก็เลยจะเสื่อมคุณภาพนะหลังๆเวลาอัดคลิปมันจะให้เครื่องผมมันร้อนเร็วแล้วก็เกมจะกระตุกขึ้นนะ อันนี้แหละเหตุผลที่ผมเลือกจะมาเล่น PUBG แทนที่จะเป็น Arena Breakout หรืออะไรที่เคยทำมาก่อนนะเพราะไอ้พวกนั้นเนี่ยมันค่อนข้างกินสเปคนะเดี๋ยวเครื่องผมมันจะร้อนเร็วซะก่อน งั้นแบบอัดคลิปไม่ได้นะ ผมเล่นไม่ไหว แต่ PUBG มันไม่ได้กินสเปคอะไรมากไง แต่ดูเหมือนข้างหน้ามันจะมีคนยิงกันไปเสือกสักหน่อยละ เป็นมือที่3ไป แรกเอ้ย หลัง ไหนวะ ไอ้ยังด้านหลังโอ้ยโอ้ยอุ้ยเชี่ยเกือบตายไอ้สัตว์แม่งยิงหัวโคตรแม่น ปั๊มยาแบบ หมวกหนึ่งเกือบกูเกือบแตกเฮีย ถ้าพลาดนิดเดียวนะกูตายตามเพื่อนทั้ง3คนนั้นไปละ คือผมกดทีม4นะแต่ว่าเพื่อนมันออกไปหมดแล้วเหลือผมคนเดียว ไหนต่อหาไอ้มือดีละทีทำให้ผมเกือบตาย ที่ผมเริ่มโดดลงมันก็เป็นโพชิงกี้ที่แบบสถานที่ฮอตฮิตประจำอีเลนเกลนะ คนแม่งเยอะชิบหาย แล้วเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยระวังด้วย แต่ไอ้มือดีดนั่นมันหายไปไหนวะที่มันยิงหัวผมเอ้ย เห็นละ มึงใช่ไหมไอ้เฮียเกือบ ทำให้กูดองขี้โอ้โห เอาจริงนะคือในเรื่องการทำคลิปในช่อง YouTube นะไม่ใช่ช่อง TikTok อะจริงๆผมมีช่อง TikTok แต่ว่านั้นจะลงมีอะไรพวกนี้เป็นหลักนะแต่ว่านี้จะเป็นทำเกมไงก็เลยว่าถ้านอกจากเกม FPS ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเกมอะไรต่อไปนะ มันผมในเครื่องผมอาจจะเล่นแบบพวก Arena Breakout Delta Force PUBG แล้วก็บัวไคนะ แต่ในว่าจะลองเกมยิงปืนเป็นหลักนะเพราะมันเป็นเกมที่ผมถนัดสุดละเพราะถ้าทำบัวไคผม ไม่ค่อยถนัดพวกเกมกาชาเท่าไหร่ เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย เชียยิงดุซะด้วยหาเหลี่ยมแบบ Double kill ไปดิพี่ชายโอ้แทนที่จะมัวแทนที่จะยิงกูให้มันจบๆไป แม่งมา loot ของซะงั้น มันหิวมาจากไหนเนี่ย แต่ต้องรีบฟาร์มแล้วรีบหลบเข้าบ้านแล้วเพราะว่าเราอยู่ใน red zone นะ มันจะไม่ดีถ้าเกิดมันลงหัว เกมนี้ผมถนัดผมจัดใช้ red dot มากกว่าอุ้ย นั่นไง red zone ที่หมายถึงเกือบโดนหัว มึงต้องเจอของโหดของใครละ เอาไปกินไป ต้มเฮียตาย เลยเป็นขี้ ตัวสุดท้าย เฮ้ยมันเล่นมันเหมือนมันเป็นบอทตัว แต่แม่งมาแบบหนาแบบเต็มทั้งตี้เลยอะ อย่าประมาทเลย บอกว่าจะไม่มีใคร มาลอยยิงกูตอนนี้นะเพราะตรงนี้มันค่อนข้างโล่งกันไม่ค่อยมีที่หลบเท่าไหร่นอกจากบ้านเนี่ย ซุ่มลอยเหยื่อแป๊บ เทคตีเขาเบามากนะเรื่องที่เองเขาแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ย เชี่ยหลังก็มี เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเล่นดักงี้เลยโอ้โห เกือบไปแล้ว มาเดแล้วมึงจะโดนเฮ้ยนั่นไง โดนทอมสันกูไงพี่ชายเลเป็นขี้อีกตัว พูดอะไรกับคำนี้นักหนาเนี่ย ถือว่าวอร์มฝีมือไปนะเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นในรอบหลายเดือนนี้เอง แต่เพื่อนที่ AFK ไปก็เหมือนจะตายวงซะแล้วเพราะ อยู่แบบโอ้โห ขอบแมปเลย ช่างเถอะเขาไม่ทางกลับมาหรอกสงสัยแบบโดนแม่เลี้ยงไปกรอกน้ำนะ แต่ผมว่านะแถวนี้ไม่ค่อยเจอรถเท่าไหร่วะถ้าพวกบ้านที่มีโรงรถเนี่ยอันนี้พอมีหวังจะได้เจออยู่นะเอ้ยผมลืมบอกไปเลยครับก็คือผมอยากจะกราบขออภัยและกราบขอโทษแบบจากใจจริงนะครับที่เหมือนผมแบบทรยศคนดูนะบางคนที่เขาติดตามผมมาแบบในช่วงแรกๆที่ผมทำเบรกเล่นเกมเนี่ยเบรกเอากับสมาคมโคคุณต่อยอะไรนั่นแหละที่ผมเคยทำตอนเล่นกับเพื่อนนะไอ้ยินรถมึงเป็นอะไรโอ้ขับวิบากนิดหน่อยมึงก็ล้มตัวแล้วอะไรเนี่ย ต่อนะครับไอ้เฉียบเหตุรถล้มเมื่อกี้เอาซะกูลืมเลยว่าพูดอะไรไปขอขยายความส่วนนี้หน่อยกันสิ่งที่ผมจะหมายถึงก็คือผมเพิ่งรู้สึกตัวว่าผมนั้นเหมือนจะทรยศคนดูนะในเรื่องการลงคลิปที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนะและทางด้านตัวผมเองก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันยิ่งทำคลิปลง YouTube เนี่ยมันกูยิ่งเริ่มไม่สนุกกับการทำคลิปมากขึ้นแล้วด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะที่ผมก็บอกไม่ถูกนะมันอธิบายค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันสมัยก่อนนี่คือแบบเล่นเกมกับเพื่อนทีแม่งโคตรมันเลยถึงกูจะตัดกากๆและเหตุผลโง่ๆที่ผมต้องมาทำส่วนนี้มาคั่นกลางนะก็คือตอนที่ผมพากลงตอนเล่นเกมอ่ะแม่งติดๆขัดๆอย่างนั้นแหละเดี๋ยวกลัวผู้ชมจะฟังไม่รู้เรื่องครับแค่นี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องพอละอย่าให้มันมากไปกว่านี้เลยเอาล่ะไปดูกันต่อได้ เฮ้ยน่า ใครยิงหลังกูเมื่อกี้ เผยตัวซะดีๆติดเนินไอเวนเกือบตาย เอาไอเคียแล้วกูไม่เห็นมันอีกเยี่ยมจริงสโมกก่อน เสียงตีนยังใกล้เฮ้ยข้างหน้า เอ้าพี่ โอ้โหเกือบโดนหลอย
We are number one.
โอ้โห โอเคก็ไม่ค่อยตึงมือเลยมากนะผมเพิ่งกลับมาเล่นอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่มันโหดๆหรือชวนให้ผมตึงมือเท่าไหร่อันนี้ถือว่าซอฟต์ๆไปแล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยครับแล้วก็ใครมีเทคนิคหรือว่าอะไรมาแนะนำให้ในการทำช่องของผมครั้งต่อไปก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับไอคลิปที่แล้วอาจจะไม่ได้จริงจังเท่าไหร่นะแค่มาลงเล่นให้ผู้ชมรู้ว่าผมยังไม่ตายนะผมยังลงคลิปอะไรปกติอยู่ ก็ คงไม่มีอะไรจะปิดคลิปไปมากกว่านี้แล้วแหละอาจจะตัดจบในเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
그자,
ฮะ
마베베.